ขี้ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขี้ใครขี้กล้วยหอมป่ะ
กล้วยหอมไม่กล้าลงอ่างพวกควานลงเองค่ะ
โอ้ขัดตัวสักหน่อยครับผม
ขัดตัวค่ะวันนี้
นี่ทำสปาให้เลย
ชอบเนาะชอบไหม หอมชอบไหมหอม
ไม่ไปเลยไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนเลย ยืนให้พ่อควานขัดอย่างเดียวเลยค่ะ
เสริมสวยครับผมอันนี้เสริมสวย
<laughs> เสริมสวย เสริมสวยให้หญิงหอมค่ะ โอ้ย
ขี้ใครเนี่ย
โอ้ย
ขี้ใคร
เออขี้ใครนี่
ฮะ <laughs> เออไปแล้วมาเลย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จมาเลยยังไม่สวยเลย ขัดขัดขัด ขัดขัด ได้สะอาดได้สวยๆไหนดูหู หู หูใหญ่ๆ
โอ้ยยืนให้ขัดสบายใจเฉิบเลยเอ้า
โอ้ขี้ไข่เต็มเลยนี่โอ้ผู้สาวขี้ไข่ขาอาบน้ำเลยนี่
โอ้ยขี้คร้านอาบน้ำเนาะ
โอ้ดู ไม่ได้ขัดนานแล้วครับผม ตั้งแต่ฝนเนาะ
ธรรมดาจะขัดให้ประจำเลยบอก
อืม เออ เป็นว่าไม่มีผู้บ่าวมองเลย ขี้ไข่เยอะเลย
ขนาดผู้บ่าวเสกสรรเห็นยังตื่นเลยเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวขี้ไคลเยอะ
นี่
ขี้คร้านอาบน้ำพ่อผู้สาว
นี่ต้องจับอาบ อาบหน้าหนาวนี่แหละ ดูดูขาดูขาดูขา
ถอย แม่ยิ่งรักก็ขอกินใหญ่เลย
นี่นี่ทางนี้ย้อน อันนี้ยังไม่สะอาด
เออ โอ้สั่งได้สั่งได้
มาเลย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ดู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 
นู่นไปนู่นแล้วค่ะ
ดูมานี่เลย
เอาพอควานเรียกจะมาไหม
เร็ว กินอีกไหมนี่ เอ๊ะ
พอควานเรียกจะมาไหมเอาดู
ยังไม่สะอาดเลย
โอ้มาค่ะ
นี่เดี๋ยวทางนี้
โอ้คุณแม่ก็อยากอาบด้วย แม่ก็อยากทำสปานะ
โอ้ขี้ไข่ตายเลย ตั้งแต่หน้าฝนมายังไม่เคยขัดเลยเนี่ย
โอ้ชอบใหญ่เลยค่ะ ชอบ
สนุก จักจี้จักจี้จักจี้
<laughs> พูดใส่ตูดพูดใส่หัวใส่ตูดใหญ่เลย
ไหนดูหางดูหางอ่ะขัด เออ เออ
โอ้
หางยาวๆ
โอ้เพิ่งเห็นหอมยืนเฉยๆก็วันนี้แหละ เอา
สนุกครับสนุก คนขัดเหนื่อย
<laughs>
ไหนขัดตรงไหนอีก ปากปากปากมัน ปากมัน นี่
โอ้ยชอบใหญ่เลย
นี่นานๆได้ขัดทีครับ
เพิ่ง เพิ่งเห็นยืนนิ่งกับวันนี้แหละค่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยหรือเปล่า
สวยแล้วแต่ขี้ไข่ยังไม่หมดเลย
โอ้ย ยังมีการหันให้ทางนู้นให้ขัดอีก จักกระเดียมจักกระเดียม สาวขอบอ่างค่ะสาวขอบอ่าง
นี่มีแอบเล่นขา
<laughs> เขามีแต่ลงสีขานี่เราลงขาเดียวก็สนุกค่ะ <laughs> กูไป เอาไปแล้วอ่ะ
ล้างเลย ยังไม่เสร็จ
อ้าว
นะ
อ้าว พ่อกับแม่หอมจะไปหาใครเอาเอามาหาพ่อ
เนี่ย ขี้เกียจแล้วได้นี่ ขี้เกียจแล้วได้นั่นนั่น
เอาจะความอ่างแล้วเด้อ
เดี๋ยว อาบน้ำยังไม่เสร็จก็วิ่งหนีเหรอ มานี่ เร็ว นะ นะ เอ้ย โอ้
<laughs>
ขี้เกียจเพราะอาบนะ
ขี้เกียจเนาะ
ไอ้ขี้เกียจมันเพราะควานอ่ะ นี่ดูปากมัน
พอควานก็
ยังไม่ได้แปรงฟันเหรอ
ยังไม่ได้แปรงฟันเลยเนาะ
ไม่ได้แปรงให้ อู้สวยแล้วสวยแล้ว ลูกสาวใครสวยแท้ฮะ ยิงหอมครับผมยิงหอม
คนหญิงหอม
ขัดตัวหน่อย
เดี๋ยวผู้บ่าวไม่รักเด้อ
ขัดตัวหน่อยขัดตัวหน่อย
อ้าวขาเดียวหอมก็สนุกได้ค่ะ
ขัดตัวหน่อยขัดตัวหน่อย
<laughs>
ขัดตัวหน่อย
ลงสีขาดูหอม เคยลงสีขาไหมพ่อควาน
ขา พังดิ พังดิ
ขนาดลงขาเดียวก็บุบแล้วบุบอีกวะ
เดี๋ยวได้ลงทุกวันไป้ดูเลยเน่เน่เน่ยังไปเล่นกีตมอีกได้นะ
โอ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเอามานี่เลย เข้ามา เข้ามาดูที่ใครตรงนี้
โอ้ชอบเนาะเด็กน้อยชอบให้ขัดตัวให้ พ่อควานต้องขัดให้ทุกวันเด้อนี่หมดหน้าฝนแล้ว
มานี่ ยังไม่เสร็จ เร็ว มาเลย
เอาเอา จะไปหาใครจะไปหา
มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวติดคอดเดี๋ยวติดคอด เนาะ เนาะ อาบยังไม่เสร็จก็วิ่งหนีแล้ว
<laughs>
มันเป็นยังไง
โอ้ยกขาให้ขัดอีกโอ้ หญิงหอมเอ้ยหญิงหอม
ขัดตูดมาหน่อยขัดตูดหน่อยชอบชอบโชว์ตูดชอบโชว์ก้นครับ
ชอบชอบ ชอบโชว์ก้นเนาะ
อืม
อายเขาขัดตูดหน่อย
แน่แน่แน่ มาเลย มาเลย
ไปนู่นแล้วค่ะ เห็นคุณตาค่ะ
มาเลย ยังไม่เสร็จ
เห็น เห็นคุณตาอยู่นู่นวิ่งมาหาคุณตา
มานี่เลย
เห็นคุณตาคุณยายมา
ฮะ
จะยอมมาไหมจะยอมมาไหม
เร็ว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  เร็ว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 
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มามามา
จะไปหาตาหรือจะไปหาพ่อ เอา เอา เอา
มามาอ่ะไม่ใช่ก่อนเอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ก่อนนี่เรือหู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 หูยังไม่ได้ขัดเลย เดี๋ยวมันเรียกไม่ได้ยิน
เออ
ถอย ถอย
อ่ะถอย ถอย
มามา มา มา
โอ้ยลีลาเนาะ
อืม
เออสับบักเงก
เจอมันเงกซะเนาะ ผู้สาวกี่คานอาบน้ำ มันเป็นจังใด มันเป็นจังใด
เกดอาบน้ำเหมือนพ่อควานนะคะ
โอ้โหการประหยัดน้ำเนาะ ดูทางนี้ยังไม่สะอาดเลยดูไปแล้ว
อีก อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
มามาอีกครั้งหนึ่งลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเร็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 ว
มาแอบทำอะไรตรงนี้เยอะ เออ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้
หัน เออ หัน
โอ้ยถูกใจครับผมถูกใจจักรจี้จักรจี้
ชอบค่ะ <laughs> ชอบ ชอบ ชอบ
นะ
หอมชอบ
เสร็จแล้ว อืม สาดตัวให้
เออ มีการยกงวงโชว์อีกค่ะ แปรงฟันหน่อย แปรงฟันหน่อยหอม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอ
ขอบคุณครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้พ่อกวานด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันไลฟ์ ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ